Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Puttakāmo labhe puttaṃ, dhanakāmo labhe dhanaṃ, atthi kāye kāyañāya, devānaṃ piyataṃ sutvā. Itipi so bhagavā yamarājāno ท้าว Vessuvaṇṇo maraṇaṃ sukhaṃ arahaṃ sugato namo buddhāya. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ, catusaccāsabhaṃ rasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe, koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulo, kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro, nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī, therā pañca ime jātā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā vijitā jinasāvakā, etesīti mahātherā jitavanto jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinā nānāvarasaṃyuttā sattappākāralaṅkatā, Vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā, asesā vinayaṃ yantu anantajinatejasā. Vasato me sakiccena sadā sambuddhapañjare, jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamanto sugutto surakkho, jinānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, saddhammānubhāvapālito carāmi jinapañjareti. พระพุทธเจ้าและพระนรสภาทั้งหลาย ผู้ประทับนั่งแล้วบนชัยบัลลังก์ ทรงพิชิตพญามาราธิราช ผู้พรั่งพร้อมด้วยเสนาราชพาหนะแล้ว เสวยอมตะรสคือ อริยสัจธรรมทั้งสี่ประการ เป็นผู้นำสรรพสัตว์ให้ข้ามพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ มี 28 พระองค์คือ พระผู้ทรงพระนามว่าตัณหังกรเป็นต้น พระพุทธเจ้าผู้จอมมุนีทั้งหมดนั้น ข้าพระพุทธเจ้าขออัญเชิญมาประดิษฐานเหนือเศียรเกล้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประดิษฐานอยู่บนศีรษะ พระธรรมอยู่ที่ดวงตาทั้งสอง พระสงฆ์ผู้เป็นอากรบ่อเกิดแห่งสรรพคุณอยู่ที่อก พระอนุรุทธะอยู่ที่ใจ พระสารีบุตรอยู่เบื้องขวา พระโมคคัลลาอยู่เบื้องซ้าย พระอัญญาโกณฑัญญะอยู่เบื้องหลัง พระอานนท์กับพระราหุลอยู่หูขวา พระกัสสปะกับพระมหานามะอยู่ที่หูซ้าย มุนีผู้ประเสริฐคือพระโสภิตะ ผู้สมบูรณ์ด้วยสิริดั่งพระอาทิตย์ส่องแสง อยู่ที่ทุกเส้นขนตลอดร่างทั้งข้างหน้าและข้างหลัง พระเถระกุมารกัสสปะ ผู้แสวงบุญทรงคุณอันวิเศษ มีวาทะอันวิจิตรไพเราะอยู่ปากเป็นประจำ พระปุณณะ พระอังคุลิมาละ พระอุบาลี พระนันทะ และพระสีวลี พระเถระทั้งห้านี้ จงปรากฏเกิดเป็นกระแจะจุ่นเจิมที่หน้าผาก ส่วนพระอสีติมหาเถระที่เหลือผู้มีชัย และเป็นพระโอรส เป็นพระสาวกของพระพุทธเจ้าผู้ทรงชัย แต่ละองค์ล้วนรุ่งเรืองไพโรจน์ด้วยเดชแห่งศีล ให้ดำรงอยู่ทั่วอวัยวะน้อยใหญ่ พระรัตนสูตรอยู่เบื้องหน้า พระเมตตาสูตรอยู่เบื้องขวา พระอังคุลิมาลปริตตะอยู่เบื้องซ้าย พระทัชคสูตรอยู่เบื้องหลัง พระขันธปริตร พระโมรปริตร พระอาตานาติยสูตร เป็นเครื่องกางกั้นดุจหลังคาอยู่บนนภากาศ อนึ่ง พระชินเจ้าทั้งหลาย นอกจากที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ ผู้ประกอบด้วยกำลังนานาชนิด มีศีลาธิคุณอันมั่นคง สัตตปาการเป็นอาภรณ์ มาตั้งล้อมเป็นกำแพงคุ้มครองเจ็ดชั้น ด้วยเดชานุภาพแห่งพระอนันตชินเจ้าไม่ว่ากระทำกิจการใดๆ เมื่อข้าพระพุทธเจ้าเข้าอาศัยอยู่ในพระบัญชร แวดวงกงล้อมแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอโรคะอุปัทวะทุกข์ทั้งภายนอกและภายใน อันเกิดแด่โรคร้าย คือโรคลมและโรคดีเป็นต้น เป็นสมุฏฐาน จงกำจัดให้พินาศไปอย่าได้เหลือ ขอพระมหาบุรุษผู้ทรงคุณอันล้ำเลิศทั้งปวงนั้น จงอภิบาลข้าพระพุทธเจ้า ผู้อยู่ในภาคพื้น ท่ามกลางพระชินบัญชร ข้าพระพุทธเจ้าได้รับการคุ้มครองปกปักรักษาภายในเป็นอันดีฉะนี้แล ข้าพระพุทธเจ้าได้รับการอภิบาลด้วยคุณานุภาพแห่งสัทธรรม จึงชนะได้เสียซึ่งอุปัทวะอันตรายใดๆ ด้วยอานุภาพแห่งพระชินพุทธเจ้า ชนะข้าศึกศัตรูด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม ชนะอันตรายทั้งปวงด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ ขอพระพุทธเจ้าจงได้ปฏิบัติและรักษาดำเนินไปโดยสวัสดี เป็นนิจนิรันดรเทอญ